ใหม่มา
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna
สัตว์เขาเพิ่งดราม่ากันเรื่องกดซิงค์ไอ้เหี้ยเออ
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't.
พอมา
I got the horses in the back. Horse stock is attached. That is matted black. Got the bushes black and match. Riding on a horse. You can whip your horse. I've been in the
ในซอยแนวนี้เด็กและสตรีมีครรภ์ควรได้รับการดูแลนะครับ
Nobody tell me nothing.
ท่านไหนที่เดินเที่ยวงานกับภรรยาที่กำลังมีครรภ์กรุณาเกาหลังให้เมียด้วยขอบคุณครับ เยอะ
Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my
และท่านที่มากับเมียนะครับดีเจทีขอประกาศนะครับรถเครื่องเสียง
diamond ring,
ที่จอดอยู่ตรงนี้
bras.
แต่ละคันไม่แพงอย่างที่คุณคิดครับเห็นเบสแรงๆไฟแดงๆเขียวๆคันละ750
This I've been through.
800
Back, wish I could.
ขณะที่ไฟกระพริบเพิ่ม20 บาทครับท่าน เมียมาด้วยบอกราคาจริงไม่ได้ ยกดำนี่ เอารถมาทำยกดำคันละ300ครับพี่ครับพี่ครับใจ เชียร์เมียรู้ราคาไม่ได้ เนี่ยดีเจเขาก็ประกาศ300มึงไม่เชื่อ เดี๋ยวรอเมียกลับก่อนเดี๋ยวประกาศราคาจริงให้ ในเสน่ห์ของรถแต่ละคันนะครับอยากให้คุณทุกท่านเดินรอบๆคันนะครับ around area รถที่มีลำโพงอยู่รอบคันก็จะกระจายเสียง ในมุมที่ตอน exit ได้มากกว่า ส่วนรถที่เป็นในสายของยกดำนะครับ ก็จะกระจายเสียงในระนาบเดียวกัน ที่ให้พละกำลังได้มหาศาล ไม่มีผิดไม่มีถูกครับชอบแบบไหนทำแบบนั้น
Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money
ที่สุดแห่งยุทโธปกรณ์
guitar.
และยอดฝีมือช่างอันเลื่องลือระบือไกลของ
Riding down Rodeo in my Maserati.
อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับท่าน
Stress I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I kick on back. Wish I could roll on back to that old town.
แรงดีเสียงดังฟังรู้เรื่องกระเบื้องสั่น
Till I can't
เชิญมา
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my Horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.